ชมสวนกัน พาชมสวนก่อน นี่ฟาโล มีหน่อลูกแล้ว ฟาโล อันต้นนี้จากข้อ ต้นนี้จากข้อนะคะ ต้นต่อไป บอนหูช้างด่างขาว สวยมาก อันนี้จากหน่อ จากหน่อนะคะ จากหน่อ ต้นต่อไปฟาโล ต้นนี้5 เดือนได้แล้ว5 เดือน จะเข้า5 เดือนแล้ว ลูกหน่อแรก มีอยู่4 ใบ โอ้สาม อันนี้มีต้นเล็ก มีต้นเล็กติดมาด้วย เห็นไหมเนี่ย ต้นเล็กมีหน่อแล้ว <laughs> เราเลี้ยงให้โตอีกสักหน่อยเราจะแยก ให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนะคะ สวยมาก ชอบ โมจิโตะ โมจิโตะ อันนี้มิดไนท์ ต้นนี้น่าจะ3 เดือนได้มั้ง น่าจะ3 เดือนแล้วแหละ ยังไม่มีหน่อเลยนะคะ แต่นางใบใหญ่มาก หลอดใหญ่มากเลย ดูสิ อันนี้กล้วยแดงอินโด นี่ก็ประมาณ4 เดือนได้4 เดือน เป็นกล้วยแดงเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อ มีลูกหน่อเล็ก อันนี้เดี๋ยวก็แยกเหมือนกัน เดี๋ยวจะแยก กัดสีแล้ว แดงแล้ว อันนี้ก็ฟาโล ฟาโล ฟาโลอีกต้น ใบใหญ่มาก ดูสิ อันนี้ใบใหม่ ใบใหม่ล่าสุด มีหน่อแล้ว ค่ะ ไหล มีอยู่4ไหล นี่มิลกี้เวย์ มิลกี้เวย์ น้องก็มีหน่อแล้วเช่นกัน หน่อเล็กตะมุงตะมิง อันนี้ก็พามาชมสวนกันนะคะ มีข้างนอกอีก มาชมข้างนอกกันนะคะ ชึบ นี่เลมอน เลมอน เลมอนไลเกโก เลมอนไลเกโก ต้นน้อย โอปอ อันนี้แบ็กเมจิกกราย นี่ใบด่างฮาร์ปด่างสวยเชียว เมจิกกราย เมจิกกราย นี่ก็ใบด่าง ใบด่าง ลูกก็ด่าง สวยงาม หน่อเต็มเลย เดี๋ยวก็จะได้แยกอีกเช่นกัน ต้นต่อไป โคนาคอฟฟี่ นี่ก็สวยเหลือเกิน ดูสิคะ ดูสิคะ ลูกท่าน ดกมาก สวยค่ะ
รู้ทำอะไร
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวก็แยกอีกเหมือนกันนะคะ ต่อไป ไว้ละวา ไว้ละวา มีลูก อันนี้ก็ไว้ละวาต้นเล็ก มีลูกแล้วเหมือนกัน ลูก มีลูกทั้งหมด ไดมอนด์เฮด ไดมอนด์เฮด ก็มีลูก เดี๋ยวก็เตรียมแยกทำจำนวน อันนี้ Coffee Cup ลูกเต็ม เดี๋ยวก็แยก เตรียมดินเตรียมกระถางไว้หมดละ เดี๋ยวก็แยก อันนี้ Black Coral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  อันนี้ใบใหม่นะคะ สวยมาก ใหญ่มาก เบลอเทอร์เบลอล่า ดูสิ ลูก นะคะ อันนี้เดี๋ยวก็แยกเหมือนกัน แยกแล้วก็ไลฟ์สด นี่ก็ลูก นี่ต้นเล็กอยู่ ฝั่งนี้ก็เป็นโรงเรือนอีกโรงเรือนหนึ่งเพิ่งสร้างเสร็จ เริ่มขยาย <laughs> จำนวนเริ่มเยอะมากขึ้น <laughs> สวยมาก ให้ชมกันนะคะ ให้ชม วันนี้มาโชว์สวน โชว์สวน บอนสีก็มี แม่กุสุมาสวยมาก แม่กุสุมาเหมือนกัน ลูก โอ้โห สวยอะ สวย ใบหัวใจสวยมาก ลูกนะคะ มีประมาณ3น่าจะแตกออกมา3หน่อละ3หน่อ3ต้นเล็กๆ อันนี้ก็แม่กุสุมา มีลูกอีกเช่นกัน ดู สวยมากเลยอ่ะ คนชอบเนาะ ก็คนชอบ ดูสิ อันนี้กวนอิม สวยมาก แยกออกมา ชมนะคะ ชมนะคะ มาให้ชมกันนะคะ Yellow Splash Yellow Splash กินาวา สวยมาก บนนา โอ Yellow Splash อันนี้ก็กวักพระพรหมด่าง กวักพระพรหมด่าง อันนี้เพิ่งได้มายังไม่ถึงเดือนนะ น่าจะยังไม่ถึงเดือน น้องติดแล้วแหละ รอด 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 พิงอันดามัน อันนี้น่าจะจากข้อ พิงอันดามัน ชื่อ พิงอันดามัน หูช้างด่างเหลือง ด่างทุกหน่อเลยนะคะเนี่ย หน่อจากหน่อ นี่ก็หูช้างด่างเหลืองเหมือนกัน ใบใหม่สวยมาก อันนี้ก็หูช้างด่างเหลือง อันนี้ก็แทบจะเป็นมิ้นท์อยู่แล้วเนี่ย มิ้นท์ต้นนี้ด่างเยอะมาก ด่างเยอะมาก อันนี้ก็สวยอ่ะ ด่าง หูช้างด่างเหลืองค่ะ เพิ่งแยก ชำได้ประมาณ4 วัน หูช้างด่างเหลือง มีอยู่4กระถาง เพิ่งแยกนะคะ เพิ่งแยก นี่ก็หูช้างด่างเหลือง อันนี้ใบมิ้นท์ <laughs> ใบมิ้นท์ ด่างทั้งใบ ตัดไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็อีกแม่หนึ่งเนี่ย สวย อันนี้ใบใหม่มานะคะเนี่ย หลอดใหม่ก็มาแล้ว หลอดใหม่มาแล้ว เห็นไหม มองเห็นไหมเอ่ย นี่หลอดใหม่มาแล้ว หลอดใหม่มา มีหน่อ มีหน่อ มีหน่อแล้ว มีหน่อเล็กๆ ดูสิเนอะเห็นไหมคะ กล้องเข้าไปไม่ถึง โอเค อันนี้ก็หูช้างด่างเหลืองอีกแม่หนึ่งค่ะ สวยจัด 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 แม่สวยจัด อันนี้ก็มาอีกหน่อ มีหน่อโผล่มาแล้ว โอเค ก็เอามาให้ชมกันนะคะ อันนี้ก็โมจิโตะ โมจิโต้ โมจิโต้ มีลูกแล้วกับอีกหนึ่งหน่อเล็ก อยู่ โผล่แล้วแหละ น่าจะโผล่แล้วแหละ แต่เล็กอยู่ ยังเล็กอยู่ อู้อู้อู้เนี่ยหน่อเล็กๆเนี่ย เห็นไหมคะ เล็กมากกำลังจะโผล่ขึ้นมา โอเค ก็เอามาให้ชมกันนะคะ เอามาให้ชมกัน <laughs> เอามาให้ชมกัน ชมสวน แล้วก็มีอีกข้างบ้าน พาไปดู ปลูกเต็มบ้านอ่ะ นี่กำลังเป็นแม่พันธุ์ต่อ อันนี้ข้างบ้านอีกนะเนี่ย นี่อันนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ยังเล็กอยู่ อันนี้ต้นเล็กอยู่ แต่ก็ยังมีหน่อมา น้องหน่อดกมากเลยเนี่ย ดูสิคะ เอามาให้ชมกันนะคะ นี่น้องกำลังโต ลงได้ประมาณ2 เดือนแล้วแหละ น่าจะ2 เดือนแล้วล่ะค่ะ น้อง น้องๆ ฝั่งนี้ก็เป็น Black Magic Black Magic มีทั้ง Black Magic แล้วก็ Black Magic Glide ให้ชม เดี๋ยวเอามาให้ชมใกล้ๆ นี่ก็ Black Magic Glide เริ่มเห็นละ เริ่มเห็นด่างละ เห็นใบนี้สวยมาก ด่างทั้งใบ สวย มีลูกแล้วด้วย โอ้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  มีลูกอยู่สองหน่อ นี่ก็สวยมาก Black Magic Glide แนนซี่ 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 มีหน่อแล้วโผล่แล้ว แล้วก็จะขยายพันธุ์ต่อ ขยายพันธุ์ต่ออโลฮา อโลฮาต้นเล็กนะคะ แต่ก็มีลูกเหมือนกัน อโลฮาปลูกผักสวนครัวด้วยนิดหน่อย <laughs> เอามาให้ชมกันนะคะ เอามาให้ชมกัน วันนี้ขอโชว์สวนก่อน ขอโชว์สวนก่อนนะคะ ฮัลโหล
กำลังตกแมวอยู่
<laughs> เออฮัลโหล อันนี้ก็ลงใหม่ ได้2-3 วัน มีปลูกลงใหม่ หน้าบ้าน หน้าบ้านก็ปลูกลงอีก พื้นที่ว่างตรงไหนก็คือลงเอาไว้ ตกแต่งบ้านไปด้วย ตกแต่งหน้าร้านไปด้วย ตกแต่งหน้าร้านไปด้วย อันนี้ก็เพิ่งลงเหมือนกัน หน้าร้าน เพิ่งลงนะคะเพิ่งลงเมื่อวานก็เลี้ยงให้โตเลี้ยงฟอร์มให้สวยๆสักหน่อย โอเค ร้านน้ำปั่นจุ๊บปุ๊ก อยู่หน้าบ้านนะคะ ร้านน้ำปั่นจุ๊บปุ๊กบ้านสวน บ้านบอน <laughs> สวนบ้านบอน โอเค ก็คงจะจบคลิปแค่นี้นะคะก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปลงอีก คอยติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ